กลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคิดเปลี่ยนโลกนะคะ เรายังอยู่กับภารกิจปั่นเติมไฟกับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
และแน่นอนครับผมช่วงที่แล้วเนี่ยกำลังแกล้งคุณท็อปอย่างเมามันมาก
ค่ะ ไบเลย
อย่าคิดว่าแกล้งผมเตือนสติคุณท็อปว่าวันหนึ่งถ้าไฟฟ้าหมดเนี่ยคุณจะทำยังไง
ต่อ
และดูที่ว่าคุณท็อปเนี่ยจะหลงกลพี่บอลเนี่ยไปอีกนานไหมไปชมกันว่ากับข้าวจะสำเร็จหรือไม่ไปชม
ร้ายกาจมาก อ่ะ
ไม่ส่งโก้
ครับ
ครับผม
ไปยังไม่ส่งโก้ไป อีกนิดนึงสิ มันยังไม่สุกเลยอ่ะ
เริ่มมากะว่าจะมาดูพี่
ครับผม
กะว่าจะมาให้กำลังใจ
อ่าฮะ
แล้วก็คิดว่าอาจจะช่วยพี่ได้นิดหน่อย
ครับ
เผื่อเป็นมื้อเย็นของพี่
อ่าฮะ
แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย เหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงคุณผู้ชม
ตายแล้วไฟตกเลยคุยไฟตกเลย
โอ้ย สู้ไว้ท็อปเว้ย สู้1 2 1 2 1 2
ดีมากแต่ถ้าผมอยู่คนเดียวผมไม่กินนะผมไปซื้อกิน
อะไร
ไฟตกเยอะเนี่ย
ช่างมันละพี่
อ้าว
ไม่ไหวแล้วโอ้ยเหนื่อย
เราไม่ต้องทำกัน หิวน้ำไหม หิวน้ำไหม
เดี๋ยวกินให้ลง
ไปปั่นแล้วปั๊มน้ำกินข้างหลังไป
ไก่ของเรายังไม่สุกแล้วก็
ไหน
รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็มีบางอันที่สุกนะ อย่างนี้สุกของพี่สุกปะ
ไม่สุกแต่บูด
สรุปคืออันนี้ก็ทานไม่ได้ไก่ก็ครึ่งสุกครึ่งดิบ กะเพราอันนี้ก็ไม่รอด
ครับ
เราไม่สามารถทำอาหารสำเร็จพี่
มันไม่สามารถจริงว่าพี่ท็อปโอ้โหใครจะสามารถแล้วคุณคิดถ้าสมมติท็อปไม่มาผมอยู่คนเดียวเนี่ย ผมต้องปั่นวิ่งมาดูกะเพราปั่นวิ่งมาดูกะเพราตี 4ผมจะได้กินข้าวไหมครับ
ก็จริง
โอ้โห
ตายแล้วแล้วยังไงฮะตอนนี้พี่กล้องของเราถ่ายไม่ได้เพราะมันมืด ขอไฟ
ฮะเอาอยากได้ไฟเหรอ
จะขอไฟเหรอ
ไม่ยากพี่ท็อป
ครับพี่บอล
ไปปั่นไฟ ปั่นจักรยานไฟติด
ได้พี่
ไป อะไรนะขาเจ็บเหรอจริงปะเนี่ยไม่มีแรง
ใช่ ขาขวาเจ็บมากเลยตอนนี้
เจ็บมากเลยนะไปปั่นไป
เฮ้ยเอา
ไป
ไม่สลับกันบ้างเหรอ
ให้ขาซ้ายเท่าๆกัน
พี่ปั่นให้ผมดูหน่อยผมมาแล้วผมไม่เห็นพี่ปั่นเลย
ดู
ขอร้องเดี๋ยว
อันนี้เอาจริงจังเลย
อ๋อเอาโคมไฟนี่เลยนะเสียบปลั๊กไปเลยได้ไหมจะได้เห็นกันจะ
ได้ เสียบเลย
ครับ ไหน
เดี๋ยว
ทำไม
ผิดพลาดแล้ว
พี่บอลปั่นตัวมันจะ
ไม่ได้เปิด
ทำไมคุณไม่เปิดคุณท็อป
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
โอ้ยไม่ได้แกล้งนะ <laughs> ของจริงโอ้ติดแล้วติดแล้ว
เป็นไงเป็นไง
เออ
เอ้าอ่ะ
เอาปั่นปั่นอีกครับปั่นอีกครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนพี่ปั่นไปเรื่อยๆ
เป็นไง ครับ
ครับ
ต้องครับ
ปั่นอีกครับปั่นอีกครับ
ครับ
ปั่นอีกครับปั่นอีก
ไปปิดรายการหน้าบ้านไป ไปจะพูดอะไรไปพูดหน้าบ้านไป
จะกลับแล้วก็จะบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงครับพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กลับได้เลยไม่ต้องลาใครกลับเลย
อีกนิดหนึ่ง3 4มา โอเค เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เออ
เอาเปลี่ยนกางเกงแล้วดูดีนะ
แล้วทำไมล่ะคุณต้องรอให้มันถึงเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วผมว่าไม่จำเป็นเลยนะ ไปจะไปตั้งแต่ตอนนี้ดีไหมครับพี่
อะไรนะ มันจะเป็นจริงๆมันจะเป็นที่เราต้องอยู่ด้วยกันละไปเลยกลับไปเลย จะบ้าเลยเนี่ย
สนุกสนานมากวันนี้ผม มาเยี่ยมพี่
ขอบคุณคุณท็อปมากที่มาเป็นห่วงผมมาดูแลผมไม่เหมือนคุณสองคนคุณโก๊ะคุณจุ๋ยจินจุ้งคุณสองคนไม่มีน้ำใจคุณท็อปเขาจะมาหาผม
นะ ก็ ครับ ครับถ้าเกิดสมมติว่ามีปัญหาก็ใช้ไฟได้นะพี่ไฟ
สว่างเกินโอ้ยแสบตา โอ้โหพวกคุณแล้วจะมาให้สว่างอย่างนี้ตดแมว
ไปแล้วครับพี่บอลสวัสดีอีกรอบครับพี่
โชคดีครับพี่ท็อปครับ
ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นผมไหม รอสักครู่ มันมืด ผมทุเรศตัวเองมากเลย
นึกว่าทีวีเสีย
คืออยากจะบอกว่า นี่คือไฟที่คุณท็อปเอามาให้ผมนะครับ อยากจะบอกว่าไฟเนี่ยช่วยได้นะครับที่คุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าผมนะครับกับการที่ผมมานอนโดยที่ไม่มีแอร์ไม่มีพัดลม แล้วตอนนี้ครับ มือผมจะเป็นตะคริวอยู่แล้วคุณผู้ชมครับเพราะผมต้องมาปั่นไฟบ้านโอ้ย คุณโกะ คุณจุ๋ยจินจุ้ง หนำใจคุณหรือยัง ใครก็ได้โทรตามคุณท็อปกลับมาปั่นจักรยานให้ผมที ผมร้อนมากไม่คุยแล้วพอละนอนแล้ว โอ้ย
โอ้โห
โอ้ ย จบภารกิจนะคะไปด้วยความมืดมิดเมื่อเราไม่มีไฟฟ้าใช้
ก็มีไฟฉายอันหนึ่งแสงสว่างที่สุดในชีวิตของพี่บอ
ครับ
แถมไฟฉายที่พี่ท็อปให้เนี่ยเขาเป็นแบบว่าประหยัดด้วยนะเป็นแบบ
ลนะตอนนั้น
ครับ
ว่ารักษาโลกด้วยนะ
ใช่ครับ
รักโลกเลย
ครับประหยัดมากครับเชื่อไหม พอสักพักเหมือนจะเป็นไทกอคือแบบมืออยู่เงี้ย
อ๋อมันต้องบีบเหรอ
ใช่มันต้องบีบมันไม่มีถ่านมันไม่ใช่ถ่านนี่คะ
ต้องเบียดครับพี่กอ ถามว่าเพื่ออะไรแค่นั้นเอง
เพื่ออะไร
นี่ไง
นี่ไง
เราตอบโจทย์ไง
ใช่
คุณเนี่ยมารายการของเราถามตรงๆว่าพี่บอลว่าพี่บอลมีความคิดเปลี่ยนไปไหมในการใช้ไฟฟ้า
จริงๆกับปฏิบัติภารกิจอันเนี้ย
อ่ะพี่คิดเปลี่ยนไหมอ่ะ
จริง เปลี่ยนครับ
เนี่ย พี่ถามมาทั้งรายการว่าเพื่ออะไรเพื่อให้พี่คิดที่จะเปลี่ยนมุมมองความคิดตัวเอง
ค่ะ
อะไรที่เราประหยัดได้ประหยัดดีกว่า
อืม
ถ้าวันหนึ่งไม่มีไฟแล้วคุณต้องมานั่งปั่นจักรยานเนี่ยคุณบ้าเหรอ
บ้าเหรอ
คนเรานะครับกล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับนอกจากเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยแล้วจะเปลี่ยนโลกนี้ให้สดใสน่าอยู่มากขึ้นครับ
ถูกต้องค่ะ อาทิตย์หน้าค่ะมาดูกันต่อว่าเป็นเรื่องอะไร
ก็มาดูกันว่าภารกิจของเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะดูย้อนหลังนะครับว่าพี่บอลทำสำเร็จหรือไม่หรือว่าเทปหลังๆก่อนหน้าพี่บอลก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูย้อนหลังได้ทาง Facebook ครับที่ขึ้นหน้าจออยู่เนี่ยนะครับ
สัปดาห์นี้นะคะเรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆเลยนะที่แขกรับเชิญของเราเป็นพี่บอลเชิญยิ้มนะคะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้านะคะเรามาดูกันต่อว่าโจทย์ของรายการของเราเนี่ยจะหินจะยากแค่ไหนแต่รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนวันนี้นะคะเราทั้ง3คนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หนูมาไม่ได้มาในฐานะดารานะครับ มาในฐานะที่ลูกหลานคนจังหวัดอ่างทอง